สวัสดีค่ะ Ajarn Chanya ราชินีไพ่จิตสัมผัส โดยไพ่ชัญญาไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใครค่ะ ชัญญาใช้ไพ่ The Key by ชัญญาและไพ่อื่นๆ ในการทำนายสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพุธกลางคืน วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ ในปักแรกของเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ ค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องการงานช่วงนี้นิ่งๆหน่อยนะคะ ใครที่กำลังมองหางานใหม่ก็มีเกณฑ์ได้งานใหม่ๆ ผู้ใหญ่รักและเมตตาค่ะ ในนี้จะมีคนเข้ามาช่วย ให้เขาหาผู้ใหญ่เข้าไว้นะคะ คุณจะมีเกณฑ์ได้งานหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ค่ะ หรือการขยับขยายการเดินทางการเริ่มต้น การเงินเห็นไหมคะไพ่ขอทานขึ้น อยากจะได้นู่นได้นี่แต่จริงๆแล้วการเงินยังไม่ค่อยขยับเลยค่ะ เข้าซ้ายจ่ายขวา มีเกณฑ์เสียเงินศัลยกรรมการตกแต่งอะไรบางอย่างให้ดีขึ้น Worldwide ออนไลน์ ขายของออนไลน์อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ในนี้อีกคนจะไปอีกคนจะดึงดึงเอาไว้ ก็เรียกว่าเงินเข้าซ้ายจ่ายขวา ระวังทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทองทอง ห้ามให้ใครยืมเงินค้ำกันเล่นแชร์เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ส่วนเรื่องความรักคุณกำลังสัญญาหรือมีเกณฑ์จดทะเบียนหรือแต่งงาน หรือตกลงปลงใจอะไรบางอย่าง แต่ถ้าคุณเคยเกี่ยวข้องเรื่องแท้งอย่าลืมไปทำบุญค่ะ ในนี้ ใครที่บอกว่าอยู่คนเดียวก็ได้ไม่มีใครก็ได้ ให้ยกเลิกคำมั่นสัญญาถอนคำพูดนั้นนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณจะโสดนานนะ ใครอยากมีลูกมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ด้วยค่ะ ถือว่าเรื่องความรักจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามา ให้กระชุ่มกระชวยใจ สำหรับเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพช่วงนี้นอนดึกนอนน้อยนอนไม่ค่อยพอของขึ้น วุ่นวายสับสน สภาวะร่างกายพักผ่อนไม่เพียงพอรับประทานอาหารก็ไม่ตรงเวลา แก๊สแน่นท้องอืดตดลมเรอด้วยนะคะ ในนี้คุณอาจจะเครียดเหงาไม่ค่อยจูจีกับแฟนก็ทำให้บางครั้งโรคเหงาโรคซึมเศร้าได้ค่ะ คุณสามารถติดตามดวงในวันอื่นๆของปักแรกในเดือนมิถุนายน สองห้าหกสี่ ได้ในคลิปต่อๆไปค่ะ ติดตาม Ajarn Chanya ได้ทาง Facebook Page Ajarn Chanya ราชินีไพ่จิตสัมผัส Ajarn Chanya ไพ่จิตสัมผัส ไลน์มีแอดนำหน้า แอด Ajarn Chanya แอด เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ ไอ จี เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ ค่ะ ชัญญามีเปิดสอนไพ่ The Key by ชัญญาสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพนะคะ เรียน สอง วันคือวันเสาร์และวันอาทิตย์ มีใบประกาศนียบัตร มีไพ่แล้วก็ตำรา แล้วก็มีกุญแจติดคริสตัลแท้จากสวารอฟสกี้ เป็นไพ่ชุด The Key by ชัญญา สนใจสมัครสอบถามรายละเอียดได้ เข้าไปที่ ไลน์ มีแอดนำหน้า แอท เอ เจ เอ อาร์ เอ็น ซี เอช เอ เอ็น วาย เอ ตามที่เขียนข้างล่างนี้เลยค่ะ และถ้าใครสนใจอยากจะจองคิวดูดวง โทรจองคิวที่ ศูนย์ เก้าศู ศูนย์ เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก ค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า หนึ่ง ห้า เก้า หก ใครอยากได้ไพ่ The Key by ชัญญา เอาไปศึกษาเองก็ได้นะคะ สนใจติดต่อที่ ไลน์ แอด Ajarn Chanya ค่ะ วันนี้ชัญญา ไปก่อนนะคะ มาพบกันใหม่กับคลิปดีๆ วันนี้สวัสดีค่ะ